เลี้ยงปลานิล ระบบน้ำดูครับสังเกตระบบน้ำครับนี่สุดยอดเลยครับนี่ครับ พี่อ้อยเช่นเดิมครับเนี่ยแล้วเราจะไปคุยกับพี่อ้อยเรื่องการเลี้ยงปลา ปลานิลหมัน ระบบน้ำนี่คือวันนี้จะมาแนะนำเรื่องการเลี้ยงปลานิลระบบน้ำที่แบบว่า มันหมุนเวียนไม่ออกไม่ได้ แล้วก็มีการเพิ่ม ออกซิเจนในน้ำเนี่ยครับมีสามท่อสุดยอด เดี๋ยวเราจะไปคุยกับ พี่อ้อยนะเลี้ยงปลานิลขายครับเพื่อจำหน่ายบ่อนี้จะเลี้ยงอยู่ประมาณพันห้าร้อยตัวนะสุดยอดเลย เนี่ยครับ การเลี้ยงปลานิลหมัน อ๋อเคาะมันจะมา
ค่ะ
โอ้ อ่าเพิ่นเคาะ
ถึงเวลาแล้ว
อืมนี่ถึงนี่ถือเป็นถึงเวลากินแล้วนี่
ค่ะ สิถึงเวลากินเพิ่นแล้ว
อ๋อเอาเอามาใส่บังดูอาหารนะ โอ้สองเดือนที่สองเดือนแล้วนี่ครับเบิ่ง เบิ่งโตมันงามแท้ ดูด่ะ
มันมันได้ระบบวิทยาไง
อ๋อเป็นการ
ระบบนิเทศระบบธรรมชาติด้วย นี่เห็นบอเนี่ยเห็นบอ
อืมนี่เนี่ยมันสร้างเงื่อนไขกับเพิ่นเนาะย่อยเนาะ
ค่ะ
เบิ่งในเบิ่งปลานิล
ได้ไส้อะไรเนี่ย
ปลาสองที่สองเดือนเนี่ย อ้าวสวัสดีพี่อ้อยเจอกันอีกแล้วโอ้มือเรียกปลานิล
ค่ะสวัสดีค่ะ
ปลานิลหมัน
ปลานิลหมันค่ะ
บ่อนี่ขนาดบ่อเท่าไหร่เอ่ย
ขนาดบ่อนี่ประมาณสองงาน
สองงาน
ค่ะ
ความลึกล่ะ
ความลึกนี่นะอันประมาณถ้าถ้าน้ำเต็มเต็มนี่ก็ประมาณสามเมตรน้ำนะ
สามสามเมตร
ค่ะสองเมตรสองประมาณสองเมตรน้ำนะ
ปลานิล สองเมตร
ค่ะ
พี่พี่อ้อยปล่อยปลาอะไรไปไหน
อันขนาดบ่อแค่นี้เราก็ปล่อยประมาณหนึ่งพันห้าร้อยตัว
ปลานิล อ๋อ
เพราะว่ามันเวลามันโตขึ้นมามันสิบ่ได้แย่งอากาศกัน มันสิบ่นอก
เออ อ๋อ
บ่แม่นอันเฮาก็
นี่ พอดีนะเนาะ
ค่ะ
อันอันที่ว่าเป็นโครงการที่เวียดนามเป็นที่นี่เคยเคยประสบปัญหาเรื่องน้ำเน่ามันบอกกันเลยเฮ็ดจังซี่นั่น
ค่ะ เพราะว่าอันเฮาบ่มีน้ำคลอง
อ๋อ
เฮาบ่มีน้ำคลองที่สิมาเปลี่ยน
อืม
เฮาก็ต้องเฮ็ดแบบนี้ระบบน้ำ
พอระบบน้ำเบื้องในพุ่นครับเบื้อง
ค่ะ
โอ้เป็นเป็นการเพิ่มออกซิเจนในน้ำ
ค่ะ
กับอัน
อัน
เป็นไง
อันทายเทอัน
ใช่
อันแก๊สอัน คาร์บอนไดออกไซด์ออก
อ๋อนี่นี่นี่
แก๊สไข่เน่านะไม่บ่ให้มันเป็น
แก้ไขเน่าเพราะว่ามันกินอาหารนี่สิมันบ่
ค่ะมันกินอาหารมันก็ขี้มันก็เหี่ยว มันก็ไปสะสม
อืม
อันขี้มันอีหยังก็ไปสะสมอยู่ข้างใต้
อ๋อ เออเออเออ
อืมบัดนี้ เวลาเฮาให้อาหารหลายๆเฮาบ่มีน้ำเปลี่ยน
ครับ
บัดเวลาฝนสิตก
อืม
อากาศมันครึ้มมันบ่มีอากาศลงในน้ำมันก็เกิดเป็นอากาศอันคาร์บอนไดออกไซด์เป็นแก๊ส
เออ อ๋อเราก็เลยมีนี่
เฮาก็เลยต้อง
นี่คือบางคนเขาอยากเลี้ยงนะคือเดี๋ยวนี้คือปัญหาหลักเลยก็ใส่แนวทางนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
เครื่องปั๊มน้ำใหญ่เลยดิเนาะ
กะ
ไดน้ำดูดน้ำขึ้นหมุนเวียน
กะกะ คือบ่ใหญ่ดอกค่ะ คือธรรมดา แต่ว่าเฮาเอาน้ำอยู่ตรงนี้แหละในสระในบ่อเฮานี่
อ๋อ เออเออ
หมุนเวียนขึ้นดูดออกมาจากข้างล่าง
ครับ
มันก็สิไหลหมุนไปเฮาก็เฮ็ด
อ่าอ่า
เฮ็ดท่อให้เป็นน้ำกระโดดให้มันให้น้ำมันไหวให้น้ำมัน
เออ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 โอ้
ให้น้ำมันเคลื่อนนะบ่ให้น้ำมัน
อ่า ให้น้ำมันกระเพื่อมยังไงให้มันรู้สึกว่ามีออกซิเจนในน้ำ
ให้น้ำมันกระเพื่อมให้มันมีออกซิเจนในน้ำ
มันมันจะเป็นออกซิเจนเนาะ
ค่ะปลาเขาก็จะบ่นอก
อ๋อแต่ก่อนนี่เป็นยังไงสันแต่ตอนธรรมชาติใส่
แต่ก่อนเลี้ยงที่แรกๆบ่ปลานี่นอกขันมาซ้ำนี่ได้ประมาณ
บ่
สามเดือนสี่เดือนปลามันสิใหญ่ขึ้นอาหารมันก็หลาย
เออ เออ
บัดนี้แก๊สแก๊สไข่เน่าน่ะอยู่ข้างล่างน่ะ
เออเออเออ
มันก็สิ มันกลางคืนมามันจะ น้ำข้างใต้มันสิฮ้อนมันบ่มันสิเป็นแก๊สบุกบักบุกบักเป็นฟองน้ำขึ้น
ครับครับ อ่าอ่าอ่า
ปลาเนี่ยบ่มีอากาศกลางคืนมามันจะไม่มีอากาศ
ครับ
มันไม่มีแสงแดด
ครับ
ปลานอกตาย
อ๋อจะเป็นแบบนั้น
ปีแรกน่ะสองปีแรกเนี่ยบ่รู้
อ่า
ปลานั้นเลี้ยงพันธุ์ก็ตายหมดพันธุ์
โอ้มันจะฟูขึ้นมาเลย
<laughs> ค่ะเวลานี่เวลาปลามันตัว ละเจ็ดแปดขีดเนี่ยตัวละครึ่งโลเนี่ย
ครับ ครับ
มันบ่มีอากาศกันแล้วมันน้ำก็เน่า
ครับ
เพราะว่าเราไม่มีน้ำคลองที่จะเปลี่ยนน้ำเรารอน้ำฝนอย่างเดียวแล้วก็น้ำจากอัน
เออ ครับ
จาก
จากจาก
ทงนาเฮานี่ล่ะเออน้ำนี่ล่ะน้ำฝนธรรมชาติ
น้ำตกมา น้ำมูลน้ำฝนธรรมชาติอื
เออ เฮาก็ต้องเก็บเอาน้ำอยู่จากอันนี้ล่ะมา
ม เออ ก็เลยใส่วิธีการนี้
ก็เลยต้องเฮ็ดแบบนี้
โอ้
ใส่แบบนี้
อ๋อเคาะมันจะมา
ค่ะ
โอ้ อ่าเพิ่นเคาะ
ถึงเวลาแล้ว
อืมนี่ถึงนี่ถือบันเทิงเวลากินแล้วนี่
ค่ะสิถึงเวลากินเพิ่นแล้ว
อ๋อเอาเอามาใส่บังดูอาหารนะ โอ้สองเดือนที่สองเดือนแล้วนี่ครับเบิ่ง เบิ่งโตมันงามแท้ ดูด่ะ
มันมันได้ระบบวิทยาไง
อ๋อเป็นการ
ระบบนิเทศระบบธรรมชาติด้วยนี่เห็นบอเนี่ยเห็นบอ
อืมนี่เนี่ยมันสร้างเงื่อนไขกับเพิ่นเนาะย่อยเนาะ
ค่ะ
เบิ่งในเบิ่งปลานิล
ได้ไส้อะไรเนี่ย
ปลาสองที่สองเดือนเนี่ย
ค่ะได้ไส้อะไรเนี่ย
โอ้ ปลานิลยังไม่ถึงสองเดือนมันบ่นี่
วันที่สี่นี่สองเดือนค่ะ
อ๋อที่ที่สองเดือนเบิ่งตัวใหญ่แต่นี่คือ
อืม
พันห้าร้อยตัว
เพราะว่าอันก้อนมันสิตัวใหญ่นี่อันคอยนี่ได้น้ำจากมันฝนตกวังหันคอยสิเปิดน้ำตรงนั้นเอาน้ำในเอาน้ำจากบ่อนี่
เป็นไง ครับ อ๋อ
ทายไปเรื่อยๆตรงนั้นมันก็สิออกไปเรื่อยๆมันได้น้ำหมุนเวียนไป้เรื่อยๆ
อืม โอ มันก็มากสิละ
มันมักอืม นี่มันชอบเห็นมัน
นี่มันชอบมันชอบมันจะมาเลยครับเนี่ย
ถึงเวลาเพิ่นเด้
เออ
เห็นบ่เนี่ยหาตบมันก็มาแล้ว
เป็นความสุขอีกนิดนึงเอาเวลาเก็บไปขายไปไหวเก็บจังไหน
ค่ะ อันใส่แห
อ๋อบ้านบ้านเองบ่
วานแห เฮาสิ อันน้องกับแฟนสิมาวานบัดนี้อัน
อ๋อ
เวลาเฮาสิอันนั้นน้ำมันสิลดลงแม่นบ่มันก็สิลดลงลดลงหลายเด้
<laughs> ครับ อ่า
ลดลงบัดนี้เฮาก็วาน
โอ
วานเอา
้ อืม
วานนิดนึงเอาขึ้นมาสัก ห้าสิบหกสิบตัวหรือว่าร้อยหนึ่งเฮา
อ่าอ่า
พอเฮาขายหมดเฮาก็เอาไป
เออ เออ
บัดนี้ก่อนที่เฮาสิไปขายเฮาต้องเอามาพักบ่อ
ครับ ครับ
ให้ให้มันขี้ออกให้มันงีให้มันขี้ให้มันเหี่ยวออก
เออ
คือน้ำในบ่อมันจะเป็นกลิ่นตมใช่ไหม
อืม ครับครับครับ
เพราะว่ากลิ่นตมนี่เฮามันเป็นอาหารมันเป็นสะสม
ครับ
สะสมอาหารสะสมกลิ่นหัวอาหารน่ะ
ครับ
สังเกตบ่เวลาเราไปซื้อปลาจากท้องตลาดปลาฟาร์มเขานั่น
อืมอ่า
ปลากระชังเขานั่น
ครับครับ
เวลาเราเอามาทำกินมันจะมีกลิ่น
อ๋อ
มันจะมีกิน เพราะว่าเขาไม่ได้พัก
อืม
อันนี้เขาต้องพัก พักน้ำ
อืมครับครับครับ
เอาพักน้ำเขาก็น้ำน้ำประปาน้ำบาดาลเขาเนี่ยเขาต้องเอาเกลือใส่แล้วก็เปิดออกซิเจน
ครับ ครับ อู้งามอยู่เลยป่าเรานะครับวันที่สี่ นี้ก็สองเดือน ก็ยังตัวโตขนาดนี้เป็นสายมากพุ่น นี่ถึงถึงเวลาเพิ่นอ๋อเพิ่นเคาะเออ
เวลามันก็ถึงเวลาแล้วค่ะถึงสิถึงเวลาแล้ว มันเวลามันสิอันเฮาสิมาอันให้อาหารมันนี่มันได้ยินเสียงเฮายางตับตับมันมาแล้ว
ครับ เออเออ
วุ่นบึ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 นมาก
มีความสุขนำสุดยอดสุดยอด
อืมค่ะมีความสุขแฟนมันมัก
เออเวลานั้นเฮากับบ่มีอาหารเฮาก็จับไปกินก็ได้
ค่ะมื้อเช้านี่ก็เอาขึ้นไปอยู่
บ่ได้ซื้อเลย
<laughs> คืออยากจังซี่คันลูกสาวแฟนบอกว่าอยากกินจังซี่
<laughs> เออ
เฮาให้อาหารจังซี่เฮาก็เอา กัดอันนั้นเฮามาน่ะ
ครับครับ
ด่างเฮามาน่ะเฮาก็มาซ่อนเอาเลย
อืม
ซ่อนเอาตัวหนึ่งสองตัวไปกิน
อืมตัวใหญ่เด้
<laughs> ค่ะ
ตัวใหญ่เพราะว่ามันซ้ำสามสี่เดือนแล้วเด้นี่ตัวมันน่ะ
ค่ะ ตามธรรมดาเนี่ยมันก็สิได้ประมาณสามเดือนเนี่ยแต่ว่ามันก็ยังบ่ได้ฮอดสามเดือน
เออ
มันได้สองเดือนนี่แหละ
อืม
สองเดือนแล้วล่ะ
สุดยอด
สองเดือนเออสองเดือนกับอีกสี่มื้อ
บ่อืมประมาณนั้น
ค่ะ ได้สองเดือนสี่มื้อแล้ว
เออเพิ่นอยากกินเหงื่อแล้วนี่สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ค่ะอยากกินอาหารแล้วพูดบางในเพิ่นมาผลอู้
เออ
บัดเวลาเฮาให้อาหารมันสิตามเข้าไป
อืม
ตามตามอ้อมซะอาหารนี่สิบ่ได้ตึกตกถึงน้ำดอก
ครับครับ
เพิ่นสิอ้าปากรับไปเลย
อ่าปากหับเลยอืม
ค่ะ เฮาต้องสังเกตเบิ่งถ้าปลาเฮาป่วยปลาเฮาบ่สบายคือปลาเวลาเฮาให้อาหารมันนี่
ครับ ครับ ครับ
มันสิกินจับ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 กินคือคือคือบ่อยากเวลากินแล้วมันก็สิ
อืม
พูดออกเอาออกคือปลาป่วยคือหยุดไม่ต้องให้อาหารแล้วก็เบิ่งอากาศ
ครับ ครับ อ่า
อากาศ อากาศนี่เป็นที่สำคัญถ้าฝนตกถ้าอากาศครึ้มๆคือไม่ต้องมาให้อาหารเลย
อืม ห้ามอืม
ถ้าให้กินมันจะน็อก
โอ้
แปลว่าปลามันกินไปท้องมันสิอืด
ครับครับต้องเบิ่งนำคันมีแสงแดดจังซี่นี่เอาให้โลด
ค่ะต้องเบิ่งน้ำ มีแสงแดดแบบนี้โอ้ยให้
ตอนแรกได้ให้บ่พี่อ้อย
ตอนแรกก็ให้ประมาณสี่โมงกว่าๆ
อืม ให้อีกรอบนึง
ค่ะให้รอบนึง
มื้อหนึ่งพันห้าร้อยตัวพี่อ้อยให้อาหารหลายปานใด
ช่วงนี้พี่จะให้กระสอบหนึ่งพี่จะให้ได้ มือมือที่สามเนี่ยสิตอนเช้าสิหมด อาหารน่ะยี่สิบกระสอบนะ
มื้อมื้อที่สามกระสอบหนึ่งนะ
ค่ะ
ยี่สิบกระสอบ
กระสอบหนึ่งยี่สิบกิโล
อ๋อยี่สิบกิโล
อืม อันช่วงนี้มันยังน้อยอยู่เป็นขุนยังไม่ได้ประมาณสามเดือนสี่เดือนคุ้นเลยบัดเนี่ย
ครับ อ่าอ่า เออ
ประมาณสามเดือนนี่คิดว่าสิคุ้น
พูดให้มันใหญ่เลย
วันละกระสอบหรือว่าอันกระสอบหนึ่งนี่ มือที่มือมือมือที่สองนี่ให้ให้กินตอนเช้าตอนแรกก็คือเอาเอาไม้
อ๋อ ซื้อมากกระสอบละเท่าไหร่
อันเดี๋ยวนี้อาหารแพงกระสอบละสี่ร้อยสี่สิบ
ราคา <laughs>
อาหารทุกอย่างแพง
มือละกระสอบเออถ้าถ้ามันร่วงพุนนี่คือมือละกระสอบเลย
อืม ช่วงช่วงขุนเขาสิขายเนี่ยเขาสิขุนให้มันขึ้นให้มันขึ้นสันเนี่ย
อ่าอ่าอ่าเห็น
ช่วงระยะสี่สามสี่เดือนน่ะคือขุนเลย
ขุนเลย
ขุนเลย
มันจะใหญ่เลยเห็นบ่
กระดูน้ำแล้วก็รีบขุนรีบขุน
อ๋อ
มันสิใหญ่ให้มันใหญ่ให้มันใหญ่
อ่า สุดยอดสุดยอด
เพราะว่าห้าเดือนหกเดือนขึ้นไปคือมันอยู่ตัวแล้วคือมันไม่โตแล้ว
ครับครับ
ถ้าเราจะขุนคือขุนสามเดือนนี่เดือนหน้านี่ค่อยสิเริ่มขุนแล้ว
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวมารับชมอีกทีหนึ่งตอนเพื่อนเอาจับปลาตัวยังไงมา <laughs> ให้ชมสุดยอด
นี่เห็นเห็นบอลนี่มันค่อยๆได้น้ำได้ยังเปลี่ยนเนี่ยน้ำเนี่ยน้ำมันก็สีเขียวเออเขียวแล้วก็ใสมันก็จะมีออกซิเจนในน้ำ
ครับ น้ำมันจะเขียวบ่ ถ้าน้ำเขียวนี่ก็แสดงว่าโอเค
ค่ะนี่เห็นไหมเนี่ยปลาถึงแต่มันจะตัวเล็กแต่มันมีสันมันเริ่มจะขึ้นแล้ว
อ่าอ่าอ่ามันจะสัน
อันคุ้นได้แล้วก็ได้ไส้แล้ว
อืม ได้ใส่
คือคุ้นเลย
ซ้ำนี่ก็ขายได้แล้วคันมันเอาไปขายแต่ว่าอีกสักระยะหนึ่งก่อน
แมน ค่ะแต่ว่าเฮาเฮามันมีหน่อยเฮาบ่ต้องไปขายเฮาขายคิดให้มันเฉลี่ยตัวละ
อืมอืมอืม
ให้มันถูกอย่างหน่อยๆได้ตัวละห้าสิบห้าบาทหกสิบบาทซะ
ครับครับสุดยอดสุดยอด
ค่ะ ตลาดเท่ากับไปขายเอง
ไปขายเอง
ค่ะ
อ๋อมันมาแล้วตัวนี้
นั่นแหละมันมามันก็ถึงเวลา
ไอให้อาหารจังไดเวลาตอนให้
อันประมาณ สิบโมงหรือเก้าโมงครึ่งเนี่ยเขาก็ให้ เวลามันอยากกินให้อาหารเนี่ยมันสิมาของมันเองปลานิลน่ะมันรู้
เออเออ โอ้
มันรู้เวลาว่าเวลามันถึงเวลาที่มันจะกิน
เออ เออ
มันก็มาของมันเอง
ด้านข้างเพิ่นก็ปลูกกันบัก
<laughs> มะละขี้นกไปกิน <laughs> อันนี้อันหลายก็ขายมือว่าเนี่ยเก็บได้สองกิโลนี่แหละ
มะละเอาไว้กินเนาะเอาไว้ขายวะ อ๋อ เออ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  โอ้นั่นน่ะเบิ่งระบบน้ำเพิ่น การให้อาหารให้จังไดตอนใดจังใดแน่
นี่การให้อาหารเฮานี่มันเป็นเดือนที่สองแล้วเนี่ย
อ๋อพี่อ้อยลงสองเดือนแล้ว
ได้สองเดือนแล้วนี่วันที่วันที่สี่นี่ก็เต็มสองเดือน
อันซื้อมาตัวละจักบาทปลานิลมัน
ซื้อมาตัวละตัวละสองบาทตัวซ้ำนี่
ตอนนี้ลิโป้นี่
นี่โป้นี่แหละค่ะ
ตัวละสองบาท
ค่ะบัดนี้เฮาก็ซื้อเฮามาขุนเอาอันเฮาซื้อหัวอาหารที่มันโปรตีนสูงๆอันอาหารที่แรกเฮาก็ให้อาหารกบ
คุณเอา อาหารเป็นจังไดอาหาร อาหารให้รุ่นใดแน่
ที่โปรตีนสามสิบห้า
อ๋อเอาโปรตีนสามสิบห้า
อันแรกๆที่อันเป็นเม็ดงานั่นอาหารกบน่ะคือเฮาให้ไห่คอยไห่คอยไห่
อืม เอ อ คุณพื้นที่เพิ่นนะครับ
ที่เป็นเม็ดงาตัวเล็กน้อยเฮาก็ให้
อ่า
ตามปริมาณ ว่าปลาเฮานี่
ครับ
อันรุ่นแบบนี้มันสิกินแบบใดมันสิกินหัวอาหารแบบใด
อ่าอ่า ครับ
เขาก็ไปซื้อเม็ดงาน่ะมาเลยเขาก็โห้ยโห้ยโห้ยวานไปทั่วบ่อ
เออเออ
รอบสาเขานี่แหละรอบบ่อเขานี่แหละ
เออ
มันก็จะมากินกัน
อืม
ครั้งแรกเนี่ยจะมดหัวเอาเอาหัวอาหารกบเม็ด
นี่ ครับ
เม็ดงาให้กินเลยเพราะว่ามันตัวเล็ก
อ่า มันตัวเล็ก
ค่ะ
พอพอมันอายุได้ ได้สามจักเดือนจะเขายังสิไปขายเดี๋ยว
อันเลี้ยงนี่ส่วนมากสิเลี้ยงสี่เดือนเดือนที่ห้า
เดือนที่ห้า
ฉันพี่นี่สิเลี้ยงเดือนที่หาพี่ขายเลย
โลละเท่าไหร่
โลละแปดสิบบาท
อ่านแบบที่ว่า
พี่ขายเอง
ตามที่ขายเนี่ยสมมติว่าเขามีพันหาเนี่ยเขานับสต็อกออกไปพันห้าร้อยตัวเขาจะขายได้ประมาณจากกิโลตามที่อ้อยเลี้ยงมาเนี่ย
อัน ถ้าสมมติว่าอันถ้าถ้าเราได้ขนาดเนาะปลาเนี่ยมันก็จะบ่ได้ขนาดเท่าๆกัน
ครับ ครับครับ
บางตัวก็ แปดเก้าขีดมันบอมันก็ถือตัวละหกสิบบาทนะ
อ่า อ๋อ
คิดเฉลี่ยว่าถือตัวละหกสิบ
อืม
อืม ถ้าสมมติว่าเขาเลี้ยงพันหาเนี่ยมันก็จะได้อยู่ ประมาณตันกว่าๆ
ตันกว่าๆก็คูณเบิ่งเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เวรู้สึกว่าได้ครึ่งครึ่งวะ
ค่ะ แต่คิดว่า เออ มันก็จะได้
พันห้าร้อยตัวนี่คือหมายว่าเฮาได้แสนหนึ่งเขาก็ได้หาหมื่น
ถ้า ค่ะ ถ้า ถ้ามัน ถ้ามันบ่นอกตายเด้
อ่าอ่าอ่า
ถ้าเขาเฮ็ดถูก ถ้ามันบ่นอกตาย
ถูกตามหลักการเฮา
ค่ะ บาง บาง บางอันที่เขาเจ้าเลี้ยงเป็นฟาร์มใหญ่ๆน่ะเขาจะมีน้ำเปลี่ยนใช่ไหม
ครับครับ อ่า
เขาสิ
อ่า
เขาสิกะเอาโลดเดือนที่ห้าเนี่ยค่ะ คือเขาขายรวดเดียวเนี่ยขายเป็นตันเป็นตันไม่มีแม่ค้ามารับเป็นตันจังซี่
อืม ครับครับ อ่า
มันรับไปเป็นตันจังซี่
อ่า
เขาเจ้าก็จะได้ แต่ว่าพวกฟาร์มเขาเจ้านี่เขาเจ้าสิตีเฉลี่ย
ครับ
มันถือตันแล้วประมาณหกหมื่นห้า
อ๋อนี่คือ
นี่ละ แต่ว่าคือเฮาจังซี่น่ะมันกะบ่ได้
ครับครับ
กะอันคือกะตรงโตเป๊ะๆบ่ได้มันก็เพราะว่าปลามันบ่ได้เท่ากัน
ครับ
มันบ่ได้ใหญ่เท่ากันอืม
อ่า ครับครับ อืม
มันสิมากำหนดว่าข้อยสิได้อันปีนี้ได้เท่านี้บ่ได้ เพราะว่า เฮาบ่ได้เลี้ยงแบบแบบฟาร์มคือเฮาเฮาเลี้ยงแบบ
ครับ
กึ่งธรรมชาติ
ตามที่พี่อ้อยเลี้ยงตอนตอนเริ่มต้นการเลี้ยงจักปีแล้วแต่เลี้ยงปลานิลอยู่นี่
พี่เลี้ยงมานี่ นี่ปีที่ห้า
ปีที่ห้า
ค่ะ
อาที่ใส่น้ำระบบน้ำแบบนี้นี่จักปีแล้ว
ค่ะ ที่ใส่ระบบน้ำแบบนี้นั่นสามปี
สามปี
ค่ะ
สองปีแรกเนี่ยเป็นยังไงรู้สึกความแตกต่าง
สองปีนั่น ก็บ่รู้เนาะมิคิดว่าอยากเลี้ยงโอ้ซ้ำแค่เลี้ยงปลาว่ะ
อืม
สิซื้อมาปลาตัวละบาทเลี้ยงซื้อไปเป็นหมื่นก็ได้
เออ
ก็เอามาเลี้ยงมันก็ใหญ่ใหญ่ๆค่าหนึ่งบัดนี้
ครับ
มันพอมันใหญ่ขึ้นได้ประมาณสามเดือนมันสิบ่ใหญ่มันสิโตแค่สองสามนิ้วสี่นิ้ว
มันบ่ใหญ่
มันสิออกไข่
เออ
คือมันมันกลายพันธุ์แล้ว
กลายพันธุ์อ
อืมมันจะได้หกเดือนืเจ็ดเดือนผมมันก็กลายพันธุ์มันก็
ม ครับครับ
มันก็ออกไข่แต่ว่าปลาปลามันนี่มันไม่มันมันไม่มันนั่น ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
อย่างเก่งกับแปดสิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
ถ้าเลยหันมันก็จะ ตั้งไข่วางไข่ก็คือเราต้องเปลี่ยน
อ่าอ่า
คือเราจะมาเอาพันธุ์เดียวตลอด
และ อืมพอมาทำระบบน้ำแบบนี้นี่เฮ็ดระบบน้ำจังซี่แล้วเนี่ยเป็นรู้สึกว่ามันมันสดชื่นมันกินอาหารได้ดีแม่นบ่
ค่ะค่ะ มันก็กินอาหารได้ดี
อืมเป็นวิธีการอืม
เขาก็จะเปิดไว้ แบบนี้แหละ
เออ
เขาบ่บ่ต้องไปเปิดเมิดมือเมิดเว้นเขากะเอาเขาตื่นขึ้นมาประมาณตีสี่ตีห้า
อ่า ครับ
เขาสิมาเบิ่งสังเกตเบิ่งปลาเขา
เออ
คือกลางคืนมันไม่มีออกซิเจนปลามันจะมันจะฟูขึ้นมา
เออ
มันจะลอยขึ้นมาตามอัน
เออ ครับครับมันจะรู้สึกได้เข้ากับปั้นน้ำเลย
ขึ้นมาเอาอากาศ อืม ขึ้นมาเอาอากาศเออคือปลาเฮาบ่มีอากาศ
อืม
คือเฮากับเปิด
เปิดเลยเออ
เปิดใดเออปั้นน้ำเลย มันก็สิเลื่อนเคลื่อนน้ำก็สิขยายจังซี่ล่ะติงจังซี่แหละ
ปั้นน้ำ เออเออขาทาเว้ย
มันก็สิติงตัวของมันจังซี่มัน
มันมันก็จะเป็นรู้สึกว่ามันสบายขึ้นเฮา
ค่ะบัดนี้
มันก็จะกินอาหารได้ดี
เออ หลังจากที่มันขึ้นมาเต็มเห็นบ่เฮาเปิดนี่นี่มันก็ลงไปแล้ว
ครับ
เพราะว่า
อ่ามันลง
มันมีอากาศแล้ว
เออถ้ามันฟูขึ้นมาลอยอามนี่แสดงว่ารู้สึกแล้ว
เออ ถ้ามันฟูขึ้นมาหมดนี่
ครับ
หมดสานี่มันสิเต็มไปเลยเต็มเต็มบ่อเออสิเห็นชัดเจน
อืมมันจะเห็นชัดเจนเฮาก็ต้อง
มันก็สิปากมับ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 คือมาเอาอากาศ
อืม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 อมอ๋อ
ตอนคือรู้แล้วว่าปลามันต้องการอากาศคือเปิดให้มันเลย
ครับครับ ครับอืมเป็นเป็นวิธีการเนาะนี่ครับเป็นแนวทางคันพื้นที่คน
ค่ะ บ้านนี้
หมายถึงว่าเราอยู่จำกัด
ค่ะ
เราก็ต้องใส่ระบบน้ำหมุนเวียนจังซี่
ค่ะ
มันก็จะดีขึ้นแม่นบ่
ค่ะ
นี่คือวิธีการแก้ปัญหา
ค่ะ
ตามปัญหาที่พี่อ้อยเจอมาเนี่ยก็คือแก้ไขได้แล้วในระดับหนึ่ง
ค่ะ มันจะปลาน็อกน้ำ น้ำเสีย
เรื่องการตลาดพี่อ้อยไปขายไปขายเอง
ไปขายเองแล้วก็
โลละแปดสิบ
ค่ะ ไปขายเองแล้วก็คนมาซื้อตามบ้าน คือจั่งเขารู้จักเขาก็มาซื้อ
อ๋อครับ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 เอาพี่อ้อยขอบคุณในหลายมือนี่ฝากเป็นแนวทางเกษตรกรเลี้ยงปลานิลจักหน่อยนะ
ค่ะ อันถ้าเราอยากให้ได้ผล
ครับ
สำหรับคนที่เลี้ยงปลานิลบ่ต้องไปเลี้ยงมาก
อืม
อย่าไปเลี้ยงเยอะ
ครับ
คือปลาน่ะเราซื้อมามามาเลี้ยงได้
ครับ
แต่เวลาเราเลี้ยงน่ะ มันทำไม่ได้ คือถ้าคนใดที่เขามีคลองเออ
อ่า อ่า
สามารถเฮ็ดได้เขาจะเปลี่ยนน้ำได้ตลอด
ครับ
คือถ้าเปลี่ยนน้ำได้ เดือนละสองครั้งเนี่ยดีที่สุด
อืม
คือเรามีน้ำเปลี่ยนถ่ายเทตลอด
แต่ตัวนี้เราจำกัดเนาะ
มันจะโตเร็ว เออ แต่ว่าอันนี้เราเขาจำกัดพื้นที่เขาบ่มีเขาบ่มีคลองคือ
อืม
เราเลี้ยงปีละครั้ง
อืม
อืมเขาก็ต้องเฮ็ดแบบนี้
อ๋อต้องทำแบบนี้
ต้องเปิดออกซิเจนให้มันบัดนี้ก็วิธีน้ำนี่ก็ต้องดูว่ามันมีอากาศบ่ถ้าตื่นเช้ามาน่ะเราเฮารู้สึกว่าปลาเฮาฟูขึ้นมา
เออ ครับ
เฮาไปซื้อเกลือเกลือแกงน่ะ
ครับ สร้างสร้างเงื่อนไขอ๋อเอาเกลือแกงลง
เกลือแกงลงหวานอ้อมสาไปเลย
อ้อมสาแล้วมันก็หายแล้วก็ปั้นน้ำตัวนี้
อ้อมสาเนี่ยเกลือมันจะไปบำบัดน้ำข้างล่าง
อ๋อบำบัดน้ำเสีย
อืมมันบำ
อืม
บำบัดน้ำเสียมันจะไปไปไปผสมผสานแล้วก็สร้างเกลือแร่ให้ให้ปลาด้วยบัดนี้ปูนขาว
ครับครับ ครับ อ๋อ
ปูนขาวนี่อย่าขาด
ปูนขาวโรย โรยเลยโรยในน้ำเลย
ผสมน้ำค่ะผสมน้ำหวานรอบสระ
เออก็แก้ปัญหาได้
รอบบ่อ ค่ะเขาสิเบิ่งเลย
ในระดับหนึ่ง
ว่าน้ำเขาอยากมีกลิ่นบ่ตื่นเช้ามามันจะเริ่มมีกลิ่นเนี่ย
หมายถึงว่าการนอกน้ำเนี่ยคือเบิดบ่อเลยบ่เรียบร้อยเลยค่ะมันปิดเลย
ค่ะ ถ้ามันได้นอกคือบดหมดเลย
อ๋อเอาเอาเป็นความรู้สาระความรู้พี่ว่ามีเบอร์โทรศัพท์ไหมเผื่อมีคนติดต่อเบอร์อะไรครับ
มีค่ะ ศูนย์แปดศูนย์
ครับ
เจ็ดเจ็ดแปด
ครับ
หนึ่งแปดสี่เก้า
อ่าพี่อ้อยอ่าบ้านดอนตาลหมู่ห้าตำบลบางโคนอำเภอบางโคนจังหวัดสกลนครทางช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดต้องขอบพระคุณพี่อ้อยอีกครั้งหนึ่งเพื่อเลี้ยงปูเลี้ยงปลานิลเพื่อจำหน่ายครับเป็นแนวทางในการสร้างรายได้สุดยอดเลยก็วันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดต้องขอบพระคุณพี่อ้อยอีกครั้งหนึ่งที่มาชมแนวทางการเลี้ยงปลานิลแบบมีข้อจำกัดในเรื่องของระบบน้ำก็แก้ปัญหาได้สุดยอดก็ขอบพระคุณพี่อ้อยอีกครั้งหนึ่งขอบคุณมากๆพี่อ้อยขอบคุณครับขอบคุณครับครับช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดต้องขอบพระคุณพี่อ้อยครับนี่ครับเป็นแนวทางดีๆในการสร้างรายได้สุดยอดการเลี้ยงปลานิลหมันพันห้าร้อยตัวขายได้ครับสุดยอดอย่าลืมกดติดตามช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ